ธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐค่ะเปิดเผยในวันอังคารนะคะว่าข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่เป็นเวลา 6 สัปดาห์นั้นอยู่ในมือของฮามาสแล้วขณะเดียวกันอิสราเอลก็ไม่มีข้อแก้ตัวนอกจากเปิดทางที่จะจัดส่งความช่วยเหลือให้เข้าถึงดินแดนปาเลสไตน์ที่เสียหายหนักจากสงครามค่ะ
We'll know in a couple days if it's going to happen. But we need the ceasefire. I was just saying that the hostage deal is in the hands of Hamas right now. Because they've been an offer, rational offer.
ผู้นำสหรัฐกล่าวกับผู้ สื่อข่าวระหว่างเดินทางออกจากแคมป์เดวิดเมื่อวันอังคารนะคะว่าเราจำเป็นต้องมีข้อตกลงหยุดยิงและได้เตือนถึงอันตรายที่เพิ่มขึ้นหากอิสราเอลและฮามาสล้มเหลวในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกาซาก่อนเริ่มต้นรอมฎอนในวันที่ 10 มีนาคมนี้ ความเห็นของผู้นำสหรัฐมีขึ้นหลังจากทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเรียกร้องอิสราเอลให้ใช้เครื่องมือที่มีทุกอย่างเพื่อนำส่งความช่วยเหลือไปยังกาซาให้มากขึ้นและว่าสถานการณ์ที่กาซาในปัจจุบันเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้และไม่มีความยั่งยืนค่ะ ทางกองทัพอิสราเอลรายงานการบุกโจมตีคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซาในวันอังคารและเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์เผยว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลใกล้กับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 17 คน การต่อสู้ในกาซาดำเนินต่อไปท่ามกลางความพยายามจัดทำข้อตกลงหยุดยิงที่ยังไม่บรรลุผลขณะที่กำหนดเส้นตายอย่างไม่เป็นทางการก็คือเริ่มต้นของเดือนรอมฎอนนะคะที่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว โดยอิสราเอลยังคงหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมเจรจาที่กรุงไคโรของอียิปต์โดยกล่าวหาว่ากลุ่มฮามาสไม่ยอมส่งรายชื่อตัวประกันทั้งหมดที่ยังมีชีวิตอยู่ให้กับทางอิสราเอลแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่กลุ่มฮามาสก็เปิดเผยในวันอังคารว่าทางนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูคือผู้ที่สมควรต้องรับผิดชอบจากการไม่มีข้อตกลงเกิดขึ้นและกระตุ้นให้สหรัฐผลักดันให้เกิดการหยุดยิงอีกด้านหนึ่งเมื่อวันจันทร์นะคะรองประธานาธิบดีสหรัฐคามาลาแฮร์ริสได้ร่วมประชุมกับเบนนี่แกนส์สมาชิกคณะรัฐมนตรียามสงครามของอิสราเอลที่ทำเนียบขาวและมีการขอให้กลุ่มฮามาสยอมรับเงื่อนไขในข้อตกลงหยุดยิงรวมถึงการปล่อยตัวประกันแลกกับการพักรบเป็นเวลา 6 สัปดาห์และการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซาแต่ว่าทาง AP รายงานค่ะว่าทางเบนนี่ได้ร่วมประชุมกับรองประธานาธิบดีแฮร์ริสทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาตจากนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเองด้วย โดยทางทำเนียบขาวระบุว่าแฮร์ริสยังแสดงการสนับสนุนสิทธิการป้องกันตนเองของอิสราเอลต่อภัยคุกคามจากการก่อการร้ายของกลุ่มฮามาสและยืนยันความมุ่งมั่นในการปกป้องความมั่นคงของอิสราเอลและทั้งสองก็มีการหารือประเด็นแผนปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในเมืองราฟาด้วยนะคะและทางสหรัฐเองก็บอกว่าต้องมีการดำเนินแผนงานด้านมนุษยธรรมที่ทำได้จริงก่อนที่อิสราเอลจะตัดสินใจเริ่มต้นการรุกครั้งใหญ่เพื่อจัดการกับฮามาสค่ะคุณรัฐพล